สวัสดีครับ คลิปนี้ เราจะมาเปิดกาชากันเฉยๆนะว่าผมจะได้ Chizuru ภายในกี่ roll ขอไม่โดด rate แต่ว่าออกไวนะ ผมเปิดเอาน้องเนีย M6 ผมก็เลยเปิดมาถึงจนถึง 20 roll เลยนะ 20 roll นี้ขอให้ออกนะ แค่ไม่โดด rate ผมก็พอใจแล้วนะ เพราะว่าผมมีเพชรเปิดน้องได้อยู่แล้ว มีการันตีอยู่แล้ว มีเพชรตั้งประมาณเท่าไหร่ นี่39 39 ตรงนี้อีก 268มี 300 ยังไงก็ได้ชัวร์ๆอยู่แล้วนะ แค่ตัวละครตัวเดียว ถ้าอนาคตตัวมันเก่งผมจะคิดว่าจะไป C2 อยู่ แต่ขอตัวละครก่อนแล้วกัน อย่าหลุดนะ อย่าหลุด อย่าหลุด ขอให้ออก 10 โลนี้ ปัง โอเค ไม่มา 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 ไม่เป็นไรนะ ขอแค่ ไม่หลุด rate ท่องไว้นะว่าเราจะไม่หลุด rate เราจะไม่หลุด rate เราจะไม่หลุด rate ขออะไรก็ได้ ขอเป็นผู้หญิงนะ ถ้าเป็นหน้าตู้ก็ยิ่งดีเลย อันนี้มันก็ต้องมาแล้วนะ roll ที่ 8 roll ที่ 70 แล้ว อย่าหลุดนะ ขอร้องละ ถ้าเป็นไปได้ขอเบิ้ลนะ ขอเบิ้ล โอเค ยังไม่มานะ ยังไม่มา ยังไม่มา มาซ้ำเหมือนเดิม ตอนนี้หนูมา เป็นไง โอ้ย เสียงมาก็ไม่ใช่ละ แต่ก็ยังดีที่ยังเป็นผู้หญิง โอ้ my god เปิดจนถึง 70 แต่ก็ยังหลุด rate อีกแล้ว ขอเบิ้ล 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 มาไหม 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 ขอเบิ้ลนะ ขอเบิ้ล โอ้เงียบ เงียบกิ๊บเลย มาทำไมวะ อีกมาทำไม โอเค หนู โอเค ไม่เบิ้ลนะ ไม่เบิ้ล แต่ก็ได้ตัวใหม่อยู่ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่นะ ขออีก ขออีก ครั้งนี้มาไหม เบิ้ล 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 เบิ้ลครั้งเนี้ย โอ้ เพียง จงมา Chizuru ออกเร็วที่เถอะ ผมหลุด rate ไปแล้ว ขอ แบบนี้สิ เยี่ยมไปเลย ขอมาไว้นะ ขอเบิ้ลได้ไหม ได้เบิ้ล เบิ้ล เบิ้ล เบิ้ลนะ ขอเบิ้ล โอเค ยังไม่มา น้องหมา ผ่านไป น้องหนูก็ผ่านไป มาไหม โอเค มาหนึ่งตัวแล้วนะ
闇の中の
Chizuru หนึ่งตัว
太陽より
คลิปนี้ก็จบกันแค่นี้แหละครับ ผมได้ตัวละครแล้ว เดี๋ยวยังนะยัง เราต้องไปเปิด partner อีก เพชรผมเลยๆอยู่แล้วนะ ผมว่าผมต้อง สะสมทั้งสองอันแหละ ถ้าอยากทำคลิป น้องเลมาก็ดีนะ ยังไม่ครบซิว ยังไม่ครบ M6 เลย ขอได้ไหม ขอน้องเทสซาได้ไหม มาไหม ไม่มา เทสซามาไหม โอเค ยังไม่มานะ ตู้ตัวละครก็ได้แล้วนะ ครั้งนี้ต้องเป็น partner แล้ว partner ก็ขอออกเร็วนะ partner ของผมก็ยังไม่มีประวัติหลุด rate นะ ครั้งก่อนก็ได้ตัวหน้าตู้อยู่ ครั้งนี้ขอให้มาเร็วก็พอ มา โอ้ เยี่ยม เยี่ยมไปเลยเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆดูถึงตอนนี้ก็ขอให้ได้กันด้วยนะ ผมก็โชคดีเลยว่ะ ขอให้เป็นตัวหน้าตู้ก็พอละ มาไหม มาเบิ้ลไหม มาเบิ้ลทีเถอะ จะได้ไปโพสต์ โอ้เพื่อนๆ มาไหม2ตัว หรือจะหลุดเลท แต่อย่านะอย่าหลุดเลทเด็ดขาด
あんま期待しないでほしいって。
มาไหม เยี่ยม แค่ฟังเสียงก็รู้นะว่าเป็นเสียงญี่ปุ่น ก็เป็นเสียงไว้ลายญี่ปุ่นนี่หว่าก็จะพูดญี่ปุ่นทำไมไปทำไมวะ งง โอเค ได้มาแล้วนะ เอ้ถ้ามันออกเร็วแบบนะ แบบนี้นะเพื่อนๆ ผมว่า ผมสุ่ม เทสซ่าออก ให้มันออกไป C6 เลยดีไหม
私に近づかない方がいい。
เทสซ่าถ้าจะเล่นทีมกับน้อง Chizuru ผมว่า
運を一緒に
M1 ก็พอแล้วแหละ แต่ผมขอมากหน่อย ขอโลกมากหน่อยนะ ขอ น้อง M6 ได้ไหม จะได้ไม่ต้องปวดหัวอีก ถึงแม้ M6 มันจะไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ก็ตาม
私に近づかない。
ขอ M6 ได้ไหม ขอ M6 นะ ผมว่าผมจะลองไป M6 ดู ผมจะเปิดถึงประมาณ 55 ก็พอนะผมว่า ถ้าน้องยังไม่ออก C6 ผมก็ไม่เปิดต่อแล้ว
はい、レイです。
น้องเลยก็ C2 แล้ว ไม่ขอเพิ่มนะ ขอแค่น้องเทสซ่าก็พอ เทสซ่า M6 นะ ขอร้อง เราจะมาดูกันนะว่าภายใน 55 โลน้อง
私に近づかない。
เทสซ่าจะออกกี่ตัว โอเค เริ่มกันเลย ไป อย่าออกนะ อย่าออก อย่าออกน้อง Chizuru ออกก็ดีไม่ว่านะ ออกเร็วก็ดีไม่ว่า ไม่ว่า ถ้าออกก็ดีอยู่ แต่ขอไม่โดนเลทนะ ตอนนี้ขอน้องเทสซ่าก่อน ขอน้องเทสซ่า M6 มาไหมเทสซ่า เทสซ่า เทสซ่า เยี่ยม ตอนนี้ M4 แล้วนะ M4 ขออีก ขออีก ขออีกแค่2ตัว มาไหม มาดิเถอะ น้องเทสซ่าจ๋า มาได้ไหมจ๊ะ มา โอเค ตอนนี้ M5 ใช่ไหม M5 ใช่ไหม เราไม่นับผิดใช่ไหม
私に近づかない方がいいよ。
ตอนนี้
良くない運に移るかもしれないから。
มี 3ปลดอีก 3 ตอนนี้ M5 แล้ว เหลืออีก1ตัว 1ตัว ภายใน10โลนี้จะมาไหม มาไหม เทสซ่า มาไหม ไม่มา น้องมาได้ไงกระต่าย แต่ไม่เป็นไรนะ ก็เล่นอยู่ ที่เผลอที่เผลอกด1โล มาไหม เงียบ พอไป1โลแบบนี้ก็ดีนะ ใกล้จะออก ใกล้จะถึง70แล้วด้วย ยิ่งประมาณโลเท่าไหร่ โล58 มันก็มีโอกาสได้5ดาว ใช่ไหมวะ น่าจะใช่นะ เราไปทีละโลดีกว่า มาไหม 4ดาวจ๋า ขอเป็นเทซ่านะ ไม่ขอตัวอื่นละ ถ้าไม่ออกก็ไม่น่าจะไปต่อละ ถ้ามันออกรูเลตมาก็ดีนะ ถ้าออกน้อง Chizuru มาตัวต่อไปก็ไม่มีการันตี ขอเล่นยาวๆดีกว่า ขอไม่เสี่ยง มาไหม เทซ่าจ๋า ขอ M6 ไม่มา มาไหม มีมา เพื่อนๆ เมื่อกี้ผมพูดว่า55นะ ตอนนี้ก็น่าจะเกินไปแล้วนะ คุณบอกว่าตั้งแต่โร58ขึ้นไป มีโอกาสได้5ดาว 4.5% ตอนนี้เท่าไหร่ ตอนนี้ก็เกือบจะเข้าแล้วนะ ถ้าเป็นแบบนี้ เราจะไปอีกหนึ่งครั้ง แล้วก็ขอไม่ไปต่อแล้วนะ ว่าแต่ตัวสีดาวมันไม่มีให้แลกใช่ไหมนะ ขอดูก่อน ไม่มีให้แลกนะ มีแค่ตัว5ดาว ตัวนี้ก็ไม่มี มีแค่การ์ด partner โอเค ตัวนี้ก็ไม่มี งั้น ขอไปต่ออีกแค่หนึ่งครั้ง แล้วก็พอกันทีนะ ขอให้ออกไหม มาไหม เทซ่าจ๋า โอเค คลิปนี้ก็จบแล้วนะเพื่อนๆ ก็ขอให้โชคดีกับการเปิดกาชานะ ผมว่าผมก็อยากจะได้น้องเทซ่า M6 อยู่ แต่ก็แค่พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ
私に近づかない方がいい。
ผมไม่รู้ว่าน้อง Chizuru จะเป็นเหมือนน้องยูกิไหมด้วย
良くない運は移る。良くない運も一緒に強く。
คลิปนี้ก็น่าจะจบแล้วแหละ
良くない運も一緒に強くな。
บ๊ายบาย Have a good time.
良くない運も一緒に強くなったら。
こうして景色を見ることもお祭りの一部なのですね。素敵な眺めです。前に聞いたことがあります。魚は影のある場所を好むと。